สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน เบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ นำพี่น้องมาย้อนรอยความเป็นมา การหายสาบสูญของสมเด็จพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราช พระมหากษัตริย์ลาวล้านช้าง ที่ยังเป็นเรื่องคลุมเครือมาจนกระทั่งปัจจุบัน หลายๆข้อมูลที่ปรากฏกะยังบ่สามารถชี้ชัดได้ว่าอันใดเป็นข้อมูลเท็จอันใดเป็นข้อมูลที่แท้จริง แต่ใบบุญก็อยากนำเสนอให้พี่ให้น้องที่สนใจใคร่ฮู้ ได้พินิจพิจารณานำกันหลายๆมุมครับ เกี่ยวกับความเป็นไปเป็นมาของเรื่องนี้ พระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชเป็นกษัตริย์ล้านช้างที่ได้สวรรคตอย่างลึกลับ หลักฐานจากพงศาวดารของล้านช้าง ก็บ่ได้ปรากฏว่าพระองค์สิ้นพระชนม์เมื่อใดเพราะเหตุใด หลักฐานจากศิลาจารึกที่ค้นพบค้นพ้อในปัจจุบัน จารึกครั้งล่าสุดที่พระองค์โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนั่นก็คือจารึกมหาธาตุเจ้าเชียงใหม่นาบอน ลงปีศักราช929หรือในช่วงปีพ.ศ. 2110 แต่ปรากฏว่าศิลาจารึกที่วัดถ้ำสุวรรณคูหาลงศักราช934คือช่วงปีพ.ศ. 2115 ได้ปรากฏพระนามของกษัตริย์ล้านช้างพระองค์ใหม่ คือพระเจ้าสุมังคละอายโกโพธิสัตว์และกะพระวรรัตน์ธรรมประโชติกุมาร ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชได้หายสาบสูญไปแล้ว ก่อนช่วงปีพ.ศ. 2115 อย่างแน่นอน ในกรณีที่มีการหายสาบสูญไปของพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราช ประวัติศาสตร์เล่ากล่าวถึงตอนนั้นว่า พญานครกับอดีตพระสังฆราชวัดมัชฌิมาอารามได้คิดกบฏ แล้วก็แต่งอุบายให้ข่าวมาถึงพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชว่า เจ้าเมืององค์การได้ถึงแก่กรรม เจ้าเมืององค์การมีบุตรีอยู่สองคนนำกัน ต้องการที่สินำมาถวายโตเป็นบาทบริจาริกา โดยทั้งนี้ให้พระสงฆ์สองรูปนำสารขึ้นมาถวาย พระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชจังปงพระทัยเสือ แล้วก็ได้แต่งราชทูตให้ถือสารไปยังเมืององค์การ เจ้าเมืององค์การโกรธแค้นได้ขับไล่ทูตเล่าบ่ให้เข้าเฝ้า สมเด็จพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชจังได้กีท่าทัพไปรบเมืององค์การในช่วงปีพ.ศ. 2115 เมื่อเข้าไปถึงยังเขตแดนเมืององค์การ พญานครได้เฮ็ดอุบายพากองทัพพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชเข้าไปในระหว่างกองทัพของพวกตน ทัพพญาเจ้าไชยเศรษฐาธิราชบ่หูโตหรือว่าหูบ่ทัน ก็จังถูกตีแตกกระจัดกระจาย พญานครเฮ็ดอุบายพาพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชลบหนีข้ามแม่น้ำโขงไปอีกฝั่ง แล้วพาหนีโดยบ่หูว่าพาไปหม่องใด ส่วนพญาแสนสุรินทร์และกับพญาจันกองนางพาทหารแตกหนีขึ้นมาทางเวียงจันทน์ ในประวัติศาสตร์ลาวซึ่งดร.สุเนศ โพธิสารและกหนูไส้ภูมิจันทร์กล่าวตามพงศาวดารลาวแต่เพียงเล็กน้อย ส่วนใหญ่เป็นการหาหลักฐานมาอธิบายพงศาวดารลาวอีกสั้นหนึ่ง ซึ่งพงศาวดารลาวกล่าวแต่เพียงว่า พระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชได้ยกทัพไปตีเมืองล่ามาลักองค์การหรือเมืองล่มวันองค์การในช่วงปีพ.ศ. 2114 แล้วได้หายสาบสูญไป ดร.สุเนศ โพธิสาร หนูไส้พุ่มจันทร์ได้อธิบายประวัติศาสตร์ลาวตอนนี้ โดยอ้างอิงจากทั้งพงศาวดารเขมรซึ่งกล่าวว่าเมื่อปีพ.ศ. 2113 พระเจ้าบรมราชาธิราชรามาธิบดี ได้ยกกองทัพเข้าตีนครราชสีมา จับผู้คนเป็นเฉลยเป็นจำนวนมาก พระเจ้ากรุงลาวจึงทรงทัพตีต้านเขมร แต่ก็ถือเขมรตีแตกและก็ถูกจับเป็นเฉลยจำนวนมาก ในช่วงปีพ.ศ. 2114 พระเจ้ากรุงลาวจึงนำทัพ ไปเมืองสันทุกด้วยตนเอง เพื่อตีเขมรให้ถอยกลับแต่ก็กลับป่าชัย และทหารลาวถูกจับเป็นเฉลยศึกอีก ส่วนเจ้ากรุงลาวเอาโตหนีออกมาได้พ.ศ. 2115 พระมหาอุปราชของลาว ได้ยกทัพไปตามตีเขมรจนไปถึงเกาะเจ้าล่ามแต่กับป่าชัยอีก จากหลักฐานนี้แสดงว่า เมืองล่ามาลักองค์การหรือล่มวันองค์การในเอกสารลาวหมายถึงเมืองอังกอร์ พระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชหลังจากเหตุสงครามกับเขมรถึง2 ครั้งแล้ว ก็ได้กลับมาปรับปรุงกองกำลังอยู่ที่บ้านอัตตปือ แต่กับประชวนและก็สิ้นพระชนม์ก่อน จึงได้มีการก่อเจดีย์ไว้ที่เมืองเมืองนี้ ภายหลังต่อมาดร.สุเนศ โพธิสารได้อธิบายประวัติศาสตร์ตอนนี้เพิ่มเติม ในการประชุมนานาชาติเรื่องการศึกษาประวัติศาสตร์และวรรณกรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ ที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อช่วงปีพ.ศ. 2544 และก็ในงานพบปะทางวิชาการว่าด้วยวีรกรรมของพระเจ้าอนุวงศ์ ดร.สุเนศ โพธิสารได้กล่าวว่าสงครามระหว่างลาวกับเขมรเกิดขึ้นนำกัน3 ครั้ง คือตอนที่เขมรยกทัพเข้ายึดโคราชหรือว่านครราชสีมา แล้วลาวส่งกองทัพไปปะ ถึง2 ครั้ง2 คราวแต่ก็ถูกตีแตกถึง2 ครั้งนำกัน พระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชจำเป็นต้องยกกองทัพขึ้นไปเอง และก็ไปตีเขมรจนกระทั่งถึงอังกอร์วัดเลยไปถึงเกาะเจ้ารามแต่สุดท้ายกับป๋าชัยให้แก่เขมร ฝ่ายเขมรจึงเอิ่นพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชว่าเจ้าเล่าเรือหัก แต่พระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชก็สามารถพาโตหลบหนีออกมาได้ถึงเมืองอัตตปือและก็ได้ประชวรเสด็จสวรรคตอยู่หม่องนี้ พระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชในประวัติศาสตร์เขมร แม้ว่าพงศาวดารลาวสิบ่ได้กล่าวถึงการรบระหว่างอาณาจักรล้านช้างกับเขมร แต่ในทางประวัติศาสตร์เขมรมีหลายฉบับกล่าวถึงการรบครั้งนี้ที่คล้ายคลึงกัน สิต่างกันที่ศักราชหรือว่าพ.ศ.ในรายละเอียดเพียงเล็กน้อย และการที่พงศาวดารลาวบ่ได้กล่าวถึงการรบครั้งนี้เหตุให้นักประวัติศาสตร์เขมรเกิดความสงสัย อย่างเช่นตรึงง่าได้กล่าวว่า เฉพาะความสัมพันธ์ลาวเขมรมีเพียงพงศาวดารเขมรเท่านั้นที่กล่าวถึงส่วนด้านเอกสารภาษาลาวหรือเอกสารภาษาต่างประเทศบ่ได้กล่าวถึงแม้แต่น้อย จึงเหตุให้เกิดมีความสงสัยว่าเหตุใดพงศาวดารลาวจึงบ่กล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญจังซี่ อาจสิพลั้งเผลอหรือบ่มีเจตนา หรือเพราะความขาดกลัวกลัวอับอายและก็เสียหน้า ในประวัติศาสตร์เขมรได้กล่าวถึงกษัตริย์ล้านช้าง โดยบ่กล่าวพระนามกล่าวแต่เพียงเสด็จลาว และก็เสด็จลาวนครล้านช้าง โดยเนื้อหาส่วนใหญ่กล่าวคล้ายคลึงกัน แต่ศักราชต่างกัน คือในช่วงปีพ.ศ. 2113 พระมหากษัตริย์ล้านช้าง ได้ทรงสร้างสูง8 ศอก พร้อมเสนาผู้ใหญ่2 คนและทหารอีกจำนวน 1,000 นายไปเมืองระแวก ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทปรมินทราชาหรือพระบรมราชาที่สี่ ช่วงปี 1566 ถึงปี 1576 เพื่อท้าประลอง ส้นสร้างกัน โดยตกลงว่าหากสร้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ ให้เมืองที่แพ้ต้องเป็นเมืองขึ้นการส้นสร้างครั้งนั้นสร้างของอาณาจักรล้านช้างสูง8ศอกหรือว่า4เมตรแต่สร้างของเขมรสูง7ศอกหรือประมาณ3เมตร50ปรากฏว่าสร้างของเขมร ได้รับชัยชนะ พระบรมราชาที่ห้าได้จับทหาร 1,000 นายและก็สร้างของลาวไว้ปล่อยแต่เสนาผู้ใหญ่2คนให้กับเวียงจันทน์เพื่อกราบทูลผลการชนช้าง อาเดมาฟรีแกได้อธิบายว่ามีเอกสารบางฉบับกล่าวว่าพระราชาเขมรทรงจับไว้แต่สร้าง ส่วนเสนาผู้ใหญ่ทั้งสองและกทหารจำนวนพันนาย พร้อมทั้งนายควรสร้างได้ปล่อยโตกับเวียงจันทน์พระเจ้าไสยเศรษฐาธิราชทรงกิ่วเมื่อทราบผลในการส้นสร้าง การที่พระราชากัมพูชาได้จับสร้างไว้นี่คือการชี้แจงว่าเรื่องในการส้นสร้างเทื่อนั้นบ่แม่นการพนันเอาแผ่นดินกันเลย ทั้งนี้ก็ได้มีการเขียนบันทึกถึงการยกทัพไปตีเขมรไว้ซึ่งครั้งแรก การยกทัพไปตีเขมรประวัติศาสตร์เขมรได้กล่าวว่าเสด็จลาวมีความโกรธแค้นในการส้นสร้าง จังผูกอาฆาตเคียดแค้นคิดที่สิแก้แค้นเขมรดังนั้นในช่วงปีพ.ศ. 2114 เสด็จลาวบัญชาการให้ยกทัพเข้าตีเขมรทางบกและกระทางน้ำโดยทางน้ำให้พระมหาอุปราชนำทัพพร้อมทหาร50,000 นาย ส่วนทัพของสมเด็จลาวซึ่งยกทัพมาทางบกมีทหารถึง 70,000 นาย และก็ได้ยกทัพเข้าโจมตีค่ายเขมรถึงพนมสอนตุกหรือสันทุกซึ่งปัจจุบันอยู่ในเขตกำปงสวายแต่ถือกองทัพของพระบรมราชาที่สี่และก็กองทัพของราชบุตรศรีสุริโยพันธ์ กระนาบตีข้างถึงกับป่าชัยไป บางฉบับก็กล่าวว่าเสด็จลาวและก็เสด็จเขมรได้ยกทัพเข้าประจันหน้ากัน แต่ปรากฏว่าเสด็จลาวแพ้ เขมรจับทหารลาวเป็นเฉลยเป็นจำนวนมาก และต่อมาได้นำเฉลยศึกลาวจำนวน 1,000 คนไปอาศัยอยู่บริเวณบาร่ายที่เหลือจากนั้นให้ไปอยู่บริเวณข้างทิศใต้และข้างด้านทิศตะวันตก ส่วนทัพเรือของอาณาจักรล้านช้างซึ่งบัญชาการรบโดยมหาอุปราชลาวได้นำทหาร50,000 นายล่องเรือตามลำน้ำโขงมาจนกระถึงปากน้ำในเขตศรีสันทร แต่ต้องพบกับทัพของพระสัทธา ซึ่งเป็นราชบุตรของพระบรมราชาธิสีซึ่งมีทหาร 20,000 นายเข้าโจมตีทัพของมหาอุปราชล้านช้างจนแตกพ่ายไป พระบรมราชาธิสีเสด็จกลับขึ้นเมืองละแวกและก็ได้ทรงจัดงานฉลองชัยชนะ แล้วมีการจัดให้เชลยศึกราว8คนไปอยู่ในบ้านปัดนั่ง อีก500คนอยู่สำหรับอุปถากรักษาวัดพนมเปญ พวกนี้เขมรเอิ่นว่าเล่าเรือแตกหรือว่าเล่าเรือหัก ยกทัพไปตีเขมรครั้งที่สองในช่วงปีพ.ศ. 2115 ในเทอนี้ลาวยกทัพมาตามลำแม่น้ำโขง เสด็จลาวได้เกณฑ์ทัพมีจำนวน 20,000 นายให้มหาอุปราชนำลงเรือมาตีกัมพูชาอีกเทอหนึ่ง พระราชากัมพูชาได้นำทัพ 50,000 นายไปสกัดทัพลาว เผชิญหน้ากันบริเวณโรกาโกง บนเกาะเจ้าราม ศึกครั้งนี้เรือพวกลาวได้ถูกเผาผลาญทำลายอย่างย่อยยับ พวกทหารลาวที่รอดพ้นจากการรบในเทื่อนี้ ต้องเดินทางหลบหนีเป็นกลุ่มน้อยๆกลับคืนสู่บ้านเมือง แต่กบ่พ้นถูกชาวบ้านตามไล่ล่าตีข่าตามไร่ทาง เอกสารบางฉบับกล่าวว่าในขณะที่พม่าและกสยามเข้าตีเวียงจันทน์ประกอบกับช่วงนั้นมีฝนตกหนักทัพลาวจึงได้ล่าถอยกลับไปทั้งหมด การที่ประวัติศาสตร์เขมรกล่าวถึงการรบระหว่างล้านช้างกับเขมร เหตุให้ฮู้ว่ากองทัพอาณาจักรล้านช้างยกทัพไปตีเขมรถึง2ครั้ง แต่ทัพของล้านช้างเข้าไปบ่ถึงเมืองหลวงของเขมรเลยทั้งสองเทื่อ ซึ่งในสมัยนั้น เมืองหลวงของเขมรได้ย้ายมาตั้งอยู่ที่ละแวกแล้ว และประวัติศาสตร์เขมรบ่ได้กล่าวถึงการจับตัวของเสด็จลาว หรือการสวรรคตของเสด็จลาว ซึ่งอาจสิเป็นไปได้ว่าการยกทัพเข้าตีเขมรและกองทัพฝ่ายลาวแตกถึง2ครั้ง2เทื่อ กษัตริย์ลาวได้รอดพ้นจากการถูกจับได้ทุกเทื่อไป ซึ่งอาจสิตรงกับประวัติศาสตร์ลาวที่ว่าพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราช สวรรคตที่เมืองอัตตปือ พร้อมกับได้ก่อเจดีย์ไว้ที่เมืองอัตตปือ มีเรื่องเล่าขานว่ามีพระธาตุองค์หนึ่งเป็นธาตุพระชัย รวมทั้งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการสร้างวัดและกะพระกรณียกิจของพระชัย จนกระทั่งภาครัฐของสปป.ลาวต้องเปลี่ยนชื่อจากเมืองอัตตปือ มาเป็นเมืองชัยเศรษฐา ซึ่งในปัจจุบันเมืองชัยเศรษฐาก็เป็นเมืองในแขวงอัตตปืออยู่ทางภาคใต้ของลาวและก็มีพรมแดนติดกับประเทศเขมร การสูญหายสาบสูญของพระเจ้าชัยเศรษฐาธิราช หรือการพ่ายแพ้ในการพุ่งรบกับเมืององค์การ บ่ได้เหตุให้พระเกียรติยศของพระเจ้าชัยเศรษฐาธิราชเสื่อมถอยหรือเสียแต่ประการใด หลังจากเสด็จสวรรคตเกือบ100 ปีก็ยังมีจารึกที่เกี่ยวถึงพระนามของพระองค์ คือจารึกวัดหิมทา ปีพ.ศ. 2179 และก็จารึกวัดคงกระพันชาตรี ปีพ.ศ. 2180 ได้กล่าวถึงพระองค์ว่าได้อุทิศทรัพย์สินและก็ที่ดินถวายวัดเหล่านี้ ก็แสดงให้เห็นว่าพระองค์ได้แผ่อิทธิพลทางการเมือง และก็สร้างศรัทธาต่อชุมชนอีสานไว้หลาย เหตุให้ผู้คนจำเรื่องเล่าของพระองค์ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งในเวลาต่อมามีกษัตริย์ล้านช้างก็ยังใส่พระนามนี้อยู่จังเช่นพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชที่สองหรือเจ้าชัยองค์เว ช่วงปีพ.ศ. 2241 ถึงปีพ.ศ. 273 และก็พระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชที่3หรือเจ้าสิริบุญสารที่ครองราชย์ในช่วงปีพ.ศ. 2294 ถึงปีพ.ศ. 2322 และก็พระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชที่4หรือเจ้าอินทวงศ์ซึ่งครองบ้านครองเมืองในช่วงปีพ.ศ. 2337 ถึงปีพ.ศ. 2347 และก็พระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชที่5หรือเจ้าอนุวงศ์ที่ครองราชย์ในช่วงปีพ.ศ. 2347 ถึงปีพ.ศ. 2370 ในสมัยที่มีการต่อสู้กับการล่าเมืองขึ้นของประเทศตะวันตกพระองค์ก็ยังเป็นมูลเสืออันอาจหาญในการต่อสู้ ดังมีปรากฏกองทหารคือ กองชัยเศรษฐาธิราช ซึ่งต่อมาได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพลาวอิสระ ซึ่งก็คือกองทัพประชาชนลาวในปัจจุบัน จึงกล่าวได้ว่าพระองค์ทรงเป็นมูลเสือการต่อสู้ให้แก่ชนชาวลาวทุกยุคทุกสมัยเลยก็ว่าได้ กับพี่น้องอันนี้คือเรื่องราวการหายสาบสูญของพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชที่ยังคลุมเครือก็มีข้อมูลหลักฐานจากหลายๆหม่องหลายๆบอน ที่ใบบุญได้หยิบยกมาบอกมาเล่าให้พี่น้องเทียบเคียง ว่าความเป็นจริงในส่วนนี้สิเป็นไปในทิศทางใด แต่ทั้งหลายทั้งมวลตามบันทึกตามพงศาวดารพระองค์ก็ทรงมีคุณูปการในชนที่อาศัยอยู่ในแถบทินสองฝั่งแม่น้ำโขง เรียกว่ายังมีปรากฏหลักฐานอยู่หลายหม่องหลายบอนให้ลำลึกนึกถึงคุณงามความดีที่พระองค์เคยสร้างเคยแปลงไว้ได้หยิบยกมาบอกเราเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลาพาจาก ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ